สวัสดีค่ะ ช่อง Bualuck154 ก็มาอีกแล้วนะคะในเรื่องของโชคชะตา ซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของกำจัด ความเชื่อที่จำกัดนะคะกำจัดความเชื่อที่จำกัด ฟังดูมันคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันแตกต่างกัน ความคิดที่เป็นข้อจำกัดและความคิดทางลบทั้งหลายไม่ว่าจะมาจากตนเองหรือมาจากผู้อื่น อย่าไปเชื่อไม่เป็นความจริง ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับโชคมีอยู่มากมาย คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเราอยู่ใต้ความปราณีของโชค หมายความว่ามันไม่ได้อยู่ใต้ความควบคุมของเรา แล้วแต่มันจะเกิดคนบางคนมีความเชื่อเรื่องของโชคลาง บางคนคิดว่าแข่งอะไรแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ การคิดอย่างนี้เหมือนกับเป็นข้อแก้ตัวอย่างหนึ่ง ปลอบใจตนเองว่าเหตุผลที่ตนเองรู้สึกพ่ายแพ้หรือด้อยกว่า ก็เป็นเพราะฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น หรือเป็นข้ออ้างเพื่อที่ตนเองจะได้ไม่ต้องใช้แรงพยายามต่อไป เพราะคิดว่ายังไงยังไงฟ้าก็ลิขิตมาแล้ว พยายามไปก็ไร้ประโยชน์ ทนรับกรรมไปก็แล้วกัน หรือบางคนก็ใช้วิธีการตัดพ้อว่า คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ พูดให้จบประโยคก็คือว่า ผมถึงได้ต้องทนรับสถานการณ์ที่ไม่ประสงค์ตอนนี้ยังไงครับ เป็นการโทษโชคอย่างหนึ่ง ปัดความรับผิดชอบออกจากตัวเองไป จริงๆแล้ว แน่นอนคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่คนเราเลือกที่จะเป็นได้ มีตัวอย่างมากมายของคนที่เกิดมาไร้ไปหมดทุกอย่าง แต่สามารถใช้สิ่งที่เขามีอยู่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมาย คุณบัณฑิต อึ้งรังสีนะคะ เคยดูรายการของ CNN ที่เอาเรื่องของเด็กหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่งมาเล่า ชายคนนี้เกิดมาไม่มีทั้งแขนและขา แต่แทนที่เขาจะบอกกับตัวเองว่า คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ เขากลับมุมานะกลายเป็นคนที่เก่งทั้งด้านกีฬาและการเรียน เป็นนักมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโรงเรียน ปล้ำชนะคนที่มีแขนขาพร้อมอย่างสบายทุกครั้ง แถมยังมีแฟนสาวสวยที่มีแขนครบสมบูรณ์ทุกประการอีก ในทางกลับกันมีตัวอย่างมากมายทั่วโลกหลายคนที่เกิดมามีทุกอย่าง พ่อแม่ร่ำรวย มีโอกาสดีๆอย่างที่คนอื่นเขาไม่มี แขนขาครบ รูปร่างหน้าตาดี มีข้อได้เปรียบทุกอย่าง ถ้าตนเองแค่ตั้งใจก็สามารถเป็นอะไรก็ได้ แต่ในที่สุดก็อยู่เหมือนคนล้มเหลว เพราะคิดไม่เป็น ความคิดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโชคชะตานี้ บางครั้งก็ถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นต่อไปด้วย เมื่อพ่อแม่สอนลูกว่า แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ ลูกก็เชื่อแบบผิดๆ คิดว่าตนเองต้องก้มหน้ารับโชคชะตาไป แทนที่จะสอนลูกว่า ในโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าตั้งใจและคิดอย่างถูกต้อง มนุษย์สามารถเป็นอะไรที่ตนเองต้องการได้ทั้งนั้น เพราะมนุษย์จะพัฒนาการไปตามที่ตนเองคิดเท่านั้น As a man thinks he is ตามที่ คุณบัณฑิตอธิบายไว้ในหนังสือ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ถ้าคุณคิดเป็นคุณไม่ต้องพึ่งโชค คุณสร้างโชค และในเมื่อคุณรู้วิธีสร้างโชคเองแล้ว คุณอยากโชคดีแค่ไหนก็ได้ทั้งนั้น คุณบัณฑิตรับประกันว่าความรู้สึกมันต่างกันมาก ระหว่างการที่ตนเองสร้างโชค เป็นผู้กำราบโชค เอาชนะโชคจนอยู่หมัด กับการที่รู้สึกว่าตนเองเป็นเหยื่อของโชค มีแต่โชคร้ายมาเยือน เพราะตัวของคุณบัณฑิตเองนั้นเคยเป็นทั้งสองแบบ และบอกได้เลยว่าอย่างแรกรู้สึกดีกว่ามาก หมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนะคะ เราจะเป็นหมอดูตัวเองทำตัวเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลก หมอดูหลายคนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้มีมามากมายนะคะ ในYouTube สามารถดูได้เยอะแยะ จะมีทั้งหมอดูที่เป็นแบบไพ่ยิปซี ทั้งแบบดวงดาว ทั้งแบบ จิตสัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่ จะแม่นไม่แม่นหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ตนเองนั้นเป็นคนที่สามารถเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกได้ อยากรู้จักไหมคะว่าหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนั้น เป็นอย่างไร คุณบัณฑิตไม่เคยดูหมอเลยแม้สักครั้งเดียวในชีวิต เพราะเชื่อว่าไม่มีคนใดสามารถลิขิตชีวิตของมนุษย์ได้ คุณบัณฑิตกุมบังเหียนชีวิตนี้เองไม่ว่าชีวิตนี้จะออกมาดีหรือไม่ดี ต้องเป็นคนรับผิดชอบมันทั้งนั้น และถึงแม้ว่าหมอดูจะทำนายอะไรมา อาจจะเป็นสิ่งเลวร้ายในอนาคต เชื่ออย่างยิ่งยวดว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ คุณบัณฑิตอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ มีความสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้โดยการคิดและการกระทำที่ถูกต้อง เพราะในเมื่อมนุษย์จะพัฒนาการไปอย่างที่ตนคิด As a man thinks he is การคิดและการกระทำในตอนนี้ จึงเป็นตัวกำหนดผลในอนาคต ถ้าไม่อยากให้อนาคตเป็นอย่างที่หมอดูบอก ไม่ว่าคุณจะเชื่อที่หมอดูบอกหรือไม่ เราก็สามารถเปลี่ยนความคิดและการกระทำในตอนนี้ก็หมดเรื่อง สรุปแล้วหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกก็คือคุณนั่นเองนะคะ คุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวคุณเอง คุณสามารถทำนายอนาคตของตัวคุณเองได้ ถ้าคุณมุ่งพลังกาย พลังความคิดไปในสิ่งที่ดี ความฝันที่ยิ่งใหญ่ อนาคตคุณก็จะไปในทิศทางนั้น ถ้าคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดในทางลบ มีเพื่อนฝูงที่นำไปในทางที่ไม่ดีหรืออ่านสิ่งที่ไร้สาระต่างๆ อนาคตคุณก็จะดิ่งลง อย่าเอาพลังในการกำหนดอนาคตชีวิตของคุณเองไปให้โชคชะตา หรือหมอดูหรือคนอื่นใดๆก็ตามที่เป็นเพียงมนุษย์ หรือสิ่งของต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง เพราะมนุษย์หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างมาผิดพลาดกันได้ ไม่มีความสมบูรณ์ แต่จงเชื่อในกฎที่แน่นอนและไม่ตายของโลกกฎนี้ As a man thinks he is มนุษย์จะพัฒนาการไปตามอย่างที่ตนคิด กฎนี้มีอยู่คู่โลกมาตั้งแต่มีมนุษย์ เป็นกฎแห่งการทำนายอนาคต จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงใช้ได้ทุกประเทศทุกสมัย และจะอยู่ตลอดไปเป็นกฎตายตัวของโลก เหมือนกฎแรงโน้มถ่วง หน้าที่ของคุณก็คือทำอย่างไรที่จะเข้าใจถ่องแท้ถึงกฎนี้ เพื่อจะได้นำไปใช้ ถ้าคุณไม่เข้าใจกฎนี้ หรือใช้ไม่เป็น คุณก็จะได้รับผลแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แล้วคุณก็จะเรียกผลนั้นๆว่า โชคดีกับโชคร้าย เมื่อไหร่ที่คุณเป็นเจ้านายของกฎนี้ คุณสามารถมีและเป็นอะไรก็ได้ ตามใจปรารถนา คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจกฎนี้ ก็จะบอกว่าคุณเป็นคนโชคดี สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ